ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับผมยูโซคิดนะครับและตอนนี้เราอยู่ในเกม ARBS กันอีกแล้วเฮ้ยที่เรากลับมาที่เกมนี้ในวันนี้เพราะว่ามันมีอัปเดตยังไงล่ะและอัปเดตครั้งนี้นะครับนั่นก็คืออัปเดตโหมด Campaign อันใหม่เป็นโหมด Campaign ที่ชื่อว่า FPS Maze และที่สำคัญกว่านั้นนะครับผมนั่นก็คือนี่คุณเห็นนี่ไหม นี่คือ skin ของตัวละครนะครับผมเป็น skin ที่เราเคยเห็นมาจากในARBS Mobile นะตอนนี้ skin มันมาอยู่ใน ARBS PC บ้างแล้วนี่เห็นไหมมี skin เสือมวยปล้ำนะครับแล้วก็มีควายเสื้อลายดอก <laughs> แล้วก็มีอะไรวะเนี่ยฮิปโปโปเหล็กแล้วก็หมูทองนะครับผมแต่เราต้องใช้เพชรใช่ไหมต้องใช้เพชรในการปลดล็อกนะครับผมก็คือเราต้องใช้ทั้งหมดประมาณว่ามันมีหลายตัวเลยนี่ว่ามีช้างอีกเป็นช้างลายกระเบื้องเหรอช้างอะไรวะเนี่ยแล้วก็มีลิงปลาขี้นะครับลายมัมมี่รวมๆแล้วต้องใช้ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 600 เพชรมาเรามาลองดูกันดีกว่าว่าไอ้โหมด FPS Maze ที่เขาอัปเดตมาใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมเพราะฉะนั้นก็เราก็ไปกันเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องรอให้มันเยอะแยะไหนดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้างในโหมดนี้ โอ้โห เรามีมือมีแขนด้วยและแขนเงาแขนเราโคตรเงาเลยนะ <laughs> แขนเราทำไมมันเงายังอะ นี่โอ้ยอันนี้คือเหรียญเอาไว้ทำอะไรอะ มาแล้วมีมิโนทอมายิงยิง เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้ามา แล้วเราจะได้เพชรยังไงวะ ยิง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  โอ้ยโห เก็บเหรียญโอ้นี่ไงเราต้องเก็บ 3,000 เหรียญเหรอเรา <laughs> มันมีปืนอื่นไหมนี่เหรอเพชร โอ้โหได้เพชรเดียว วันนี้คือผมต้องเล่นเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยอย่าเข้ามาไอ้พวกลิงไอ้พวกลิงจ๋อ ยิง ยิงหัวตายหนึ่ง ตายสองเรียบร้อยโอ้ยแล้วกระสุนเหลือ12 นัด เราต้องเก็บ point ให้ได้ 3,200 นะครับเพื่อที่จะผ่านด่านเหรอหรือว่าอะไร มีเวลา3 นาทีด้วย โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นจุดเกิดเราออกจากตรงนี้ดีกว่าเราไม่อยากไปอยู่จุดเกิดหรอกใช่ไหม ฮะ อย่ามีตัวโทมีตัวโท ยิงกระสุนจะหมดแล้วไม่กระสุนเหลือ5 นัด กระสุนหมดเวลาแล้วโอ้แย่แล้วไง กระสุนหมดมันเราต้องไปที่อื่น อันนี้คือเราเหยียบแล้วมันจะปิดไหมเนี่ยนี่ไงตัง เอาตังมา โอเคกระสุนนะกระสุนอยู่ไหนมันมีกระสุนไหมเนี่ย เฮ้ยมีจระเข้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยขอบคุณมากเอาปืนมา กระสุน <laughs> อย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ จะตายแล้ว ได้มา2 เพชรโอ้โหแม่งยากจังวะ <laughs> แม่งยากจังอะมันไม่มีปืนอื่นให้เราเหรอโอ้โหแม่งลองไปใหม่อีกรอบนึงเรามีแต่ปืนพกน่ะมันไม่มีปืนอื่นให้เลยเหรอโอ้ยครั้งนี้มาเป็นปืนกลแต่อันนี้อะไรอะ ประตูวาร์ปโอ้โหโบนัสเหรอ โอ้อะไรวะเนี่ย นี่มันห้องโบนัสชัดๆโอ้ยโห โคตรสุด นี่โอ้โหโบนัสได้มาเยอะมากเลยได้แต้มมา1,000ได้เพชรไปอีก3 เม็ดตอนนี้กระสุนเรามีค่อนข้างเยอะ เรายังไม่เจอใครโอ้ย มีพาราซออยู่ตรงนั้นมันเดินติดอยู่เราจะไม่ไปยุ่งแล้วกัน <laughs> เราจะไม่ไปยุ่งแล้วกันนะครับให้เขาเดินติดอยู่ตรงนั้นไปข้างหน้านี้มีพาราซออยู่ มีพาราซออยู่เต็มไปหมดเลย ยิงเฮ้ยเราเป็นปืนระเบิดเหรอเนี่ยโอ้ย กูยิงตัวตาย มันเป็นปืนระเบิดก็ไม่บอกไอ้บ้านึกว่าปืนกล ตายอย่างไว <laughs> เราจะได้100 เพชรเมื่อไหร่วะเนี่ย อันนี้คือปืนระเบิดเอาแล้วยิงเลือดเหลืออยู่100 เดียวแล้วเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยจะตาย <laughs> จะตายแล้วยังไม่ทันได้เล่นเลยใครมันเกิดตรงนี้วะ ยิงแม่งเลยตายยังไอ้น้อง เฮ้ย นี่ไงเราออกไปอย่างนี้ดีกว่า <laughs> ออกไปอย่างนั้นดีกว่าปืนนี้เราต้องอยู่ห่างๆเลยนะครับถ้าเราเข้าใกล้แล้วยิงคือเจ็บเองชัวร์ๆคือเราจะตายเองนะครับผม นี่อีกนัดหนึ่งเอาไปกิน ตอนนี้กระสุนเราน่าจะเหลือๆเลย ปืนนี้แหละผมว่าเรามีโอกาสที่จะชนะด่านนี้นะครับผมแต่เลือดเราค่อนข้างน้อยถ้าเราเจอห้อง bonus time อีกก็คงจะดีและมีปืนให้เราอยู่2ปืนไม่มีปืนกลอะไรให้มันดีๆให้เราบ้างเลยวะเสียงใครมันทุบอะไรวะ ข้างๆนี้ โอ้ยอันคิโลซอรัสเนี่ยแล้วผมยิงตัวเองตายอีกแล้วโอ้โหเอ้ยเฮ้ยลูกซองโอ้โห ลูกซองก็มีนี่หว่าซองพ่อตาบอกเลยครั้งนี้แหละทำไมปืนมันดูเหมือนไม้จิ้มฟันเลยวะ <laughs> นี่คือเราเอาไม้จิ้มฟันมายิงเหรอเสียงอะไรวะ เฮ้ยยิงยิง ยิงอย่าเข้ามา ต้องปิดเทเล อย่าโอ้ยโอ้ย เราต้องปิดถ้าเราไปเหยียบเราก็คือการปิดใช่ไหมใช่น่าจะปิดแล้วโอเค เหมือนมีเสียงหมูด้วยนะตอนนี้เลือดเราเหลือครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ยแม่งเอ้ย เฮ้ยแม่งตีโคตรแรงเลยเราเสียท่าให้เจ้ากอริลลาเมื่อกี้ไปนิดนึง เหมือนมีเสียงหมู เราต้องเดินระวังนะครับเสียงหมูเริ่มเข้ามาใกล้แล้ว อ๋อฮะ อยู่กันเยอะอยู่กันเยอะ ยิง ยิงยิงยิงเราต้องไปปิด teleport มันเราต้องไปปิดจุดเกิดมัน เกิดที่ไหนวะ ยิงอย่าฮุกเราอย่าฮุกเราอย่าฮุกเราเฮ้ย เราต้องยิงไม่ตายอ๋อ โอ้โหเราต้องไปปิด teleport มันนะมันจะได้ไม่เกิดโอ้โหไอตัวนี้มันโกงอ่ะมันตีไกลได้อ่ะโอ้ยเราขอปืนกลได้ไหมอ่ะ เฮ้ยได้มาแล้ว AK โอ้โหทำไมปืนมันกากจังวะ <laughs> ปืนมันดูกากอ่ะทำไมเขาทำเอ้ยเราต้องไปปิด teleport ก่อน นอน ยิงหนอนตายนะครับเรียบร้อยเราปิด เฮ้ยอย่าดันเหรียญเราสิเฮ้ยมันก็ยังเกิดอยู่ดีมันก็ยังเกิดอยู่ดี กระสุนหมดกระสุนหมดแล้ว โอ้โหปืน AK ปืนกลแต่ damage แม่งเบามากเลยเมื่อไหร่เราจะเก็บแต้มได้ 3,200 วะเนี่ย ได้กระสุนมาแล้วโอ้ยมีไดโนนิคัสเต็มเลย นี่แน่กระสุนแม่งโคตรเบาเลยนี่หว่ากระสุน AK แม่งโคตรเบาและนี่มีโอ้ ให้ตายเถอะเกมนี้มันไม่ใช่เกมยิงปืนแล้วครับมันคือเกมวิ่งหนี อ๋ออย่าเฮ้ยเฮ้ย bonus time bonus time เย้ โอ้ย มีกระสุนให้ด้วยไหม ออกไปเราเจอแองกิโลซอรัสแม่งดักอยู่หน้าบ้านปะเนี่ย โอ้ยได้แต้มโคตรเยอะ โอ้โห bonus time นี่ช่วยเราได้เยอะนะครับออกไปเราต้องรีบวิ่งเลยนะ หนีแล้ว โอ้ยมันมาแล้วอ๋อตรงจุดเกิดมันมีปืนอยู่10 นัดเนี่ยฆ่าใครไม่ตายเลยไอ้บ้าเอ้ยอย่างน้อยเราต้องเก็บแต้มให้ครบให้ได้ครับเราต้องรู้ว่าถ้าเราได้แต้มครบเราจะได้อะไร ไม่งั้นวันนี้นอนไม่หลับ เอ้ย โอ้โอ้อะไรวะไอ้ไดโนนิคัสอย่ามา อย่ามา ออกไปอ๋อ ไม่มันยากจังวะไม่ยากมากเลยนะเว้ยไอ้บ้าเอ้ยงั้นเราเปิดตัวช่วยโอ้ย ปืนอะไรวะเนี่ย นี่เราเปิดให้เราเห็นเลือดเอาไว้แล้วกันเราจะได้รู้ว่า <laughs> มันมีศัตรูจากตรงไหนบ้างนะครับ ตรงไหนที่มีหลอดเลือดขึ้นตรงนั้นคือมีศัตรูนะโอเคอันนี้เหมือนจะเป็นปืนเลเซอร์มั้งถ้าจะไม่ผิดโอเคเราเดินเก็บเหรียญไปก่อน มิโนทอร์ ยิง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 กระสุนหมดแล้ว โอ้ยแถวนี้มิโนทอร์โคตรเยอะ อย่านะ อย่านะ โอ้ยไอ้จานโดดเขี้ยว ไอ้หนุ่มบางแล้วอ้าวโห โอ้โห โอ้โหโดนล้อมโดนล้อม อย่าตามมาวิ่งหนี <laughs> แม่งไม่ใช่เกมยิงปืนแล้วนี่มันเกมวิ่งหนีชัดๆโอ้โห เราสู้มันไม่ได้ครับกระสุนเราไม่พอแน่นอนอ่ะปืนเรา damage มันเบาเกินไป โอ้โหผมว่าปืนเดียวที่จะทำให้เราชนะได้ก็คือไอ้ปืนระเบิดนั่นแหละแต่เราต้องยิงแบบระวังระวัง โอ้โหปืนนี้ก็แรงอยู่นะแต่ว่ากระสุนมันต้องมีเยอะกว่านี้อ่ะ ขอ bonus time อีกได้ไหม ไปทางไหนวะเนี่ยโอ้ยกระสุนเต็มเลยอุ้ยตอนนี้เรามีกระสุน60 นัดแล้วอาจจะไหวก็ได้ ข้างหน้ามีกระสุนอีกเยี่ยมไปเลย ไล่เก็บเพชรก่อนเพชร เพชรมาเฮ้ยนี่ไงห้อง bonus time เจอแล้ว แป๊บนึงขอไปเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวออกมาเก็บนะ bonus time โอเคต่อไปห้อง bonus time เราน่าจะได้มาค่อนข้างเยอะเราอาจจะเกิน 2,000 ไปเลยก็ได้ นี่โหแต้มเรา 1,600 แล้ว 1,700 นี่ 2,200 ขาดแต้มอีก 1,000 ผมว่าเราน่าจะไหว ผมว่าเราน่าจะทำได้ครับทุกคนตอนนี้ โอ้ยเกิดมาตรงไหนวะเนี่ย เยี่ยม ต้องการอีกแค่800ขออีก800 1 นาทีครึ่ง800เราจะหาได้ไหมเนี่ย ตอนนี้ไอ้พวกสัตว์นะครับมันไป ไอ้พวกสัตว์ตัวอื่นมันติดกันอยู่ตรงไหนไม่รู้นะครับเราไม่เจอก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเราจะได้เดินอย่างสบายใจเฮ้ย โอ้ย raptor อย่าเข้ามา เฮ้ยมีตัวทอเกิด raptor ยิง ใครมีตัวทอก่อน เอ้าแม่งเอ้ยยิงตัวเองตายอีกแล้วโอ้โหเอ้ยตอนนี้แม่งจะผ่านอยู่แล้วเชียวเอ้ยเอาเป็นว่า <laughs> สำหรับไอ้โหมดนี้นะเราก็ขอมีกันแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็คือมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับไอ้โหมดนี้ก็แค่ให้เรายิงปืนนะครับผมจริงๆแล้วก็คือเหมือนให้เราวิ่งหนีมากกว่าให้เราไปเก็บเพชรแล้วมันก็มีอยู่ด่านเดียวและส่วนเพชรที่เก็บได้มานะครับก็เอาไว้ปลดล็อก skin โอเคตอนนี้เรามี47แล้วแต่มันใช้ตัวละ100กับ150 <laughs> เอาไว้ค่อยมาเล่นปลดล็อกเอาที่หลังแล้วกันเอาไว้แบบว่างๆนะโอเคงั้นตอนนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับผมมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วเจอกัน